สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้คือไทม์ไลน์มันจะไม่โกหกนะครับระยะเวลาต่างๆตัวเลขมันจะไม่โกหกนะครับแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคน คิดไปเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ วันนี้มีผมมีเจมส์แล้วก็ตัวแทนจารย์เรนนี่นะครับซึ่งวันนี้เราไม่มีความตั้งใจที่จะแถลงข่าว แต่ผมเกิดผลกระทบ เลยจำเป็นจะต้องแถลงข่าวด่วน นะครับที่ผ่านมาอย่างแรกผมยอมรับว่าทุกคนอาจจะไม่รู้จักรายการช่องส่องผี ซึ่งเป็นรายการใน YouTube เป็นรายการเล็กๆที่มีคนไม่ถึงสิบคนเป็นคนทำงานคือวันนี้ผมมา ขอชี้แจงในสิ่งว่าเหมือนกับผมเป็นจำเลยสังคมนะครับก็คือว่า ฉ้อโกงบ้างแหละ ลวงโลกบ้างแหละ หรืออะไรก็ตามที่ที่ว่ากล่าวต่างๆนานา ไม่ใช่แค่ทวงถามแต่ใช้คำหยาบคาย โดยเฉพาะคอมเมนต์ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น ก่อนหน้านี้ก็มีเพจเพจหนึ่งที่ตั้งชื่อมาว่าเป็นแอนตี้รายการของเราเลย แล้วก็บอกว่าเราบิดเบือนประวัติศาสตร์ ก่อนหน้านี้ที่เราไม่ไม่มีการแถลงข่าวหรือไม่มีการพูดแต่อย่างไรเพราะว่าเราตั้งใจชวนนักข่าวทุกคนไปทำบุญร่วมกับเราอยู่แล้ว ยอดหนึ่งวันหนึ่งล้านเนี่ยครับแจงยังไงครับนี่คือแจงยังไงอ่ะ ผมจะแจงยังไงอ่ะเนี่ยครับ ผมจะแจงยังไงวันเดียวหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับ สิ่งที่ผมกระทบคือผมถูกทำลายศรัทธาที่มีในตัวผมครับ คนที่เป็นครอบครัวช่องส่องผีอะ คนก็ไปปกป้องว่าก็ไปด่าเขาอีกผมบอกเอออย่าเถียงเลยเดี๋ยวผมแถลงทีเดียววันจันทร์แต่ที่ผมมาวันนี้เพราะผมไม่มีที่ยืนครับ ผมถวายเทียนพรรษาไม่ได้ ผมทำบุญไม่ได้ครับเพราะวัดไม่รับ ต่อไปนี้ช่องส่องผีไปไหนผมตัวซวยเหรอครับผมทำผิดอะไรผมทำผิดกฎหมายอะไรครับผมเป็นโจทย์ของเป็นจำเลยสังคมเหรอครับ ทุกคนโทรถามทุกคนสนุกมากกับการเสพข่าวว่าไอ้บ๊วยมันจะชิบหายเมื่อไหร่เหรอครับ ผม นี่คือทั้งหมดแล้วท่านก็พูดอีกว่าโยมโยม อาตมาขอคืนได้ไหมเขียนเช็คคืนจากทางวัด ใจผมนี่ตกอยู่ตาตุ่มครับ ถ้าคืนผมต้องโอนคืนทั้งหมดครับ แล้วผมจะบอกเลยว่าถ้าวัดไม่รับผมจะโอนคืนให้หมดทุกบัญชีครับ ทุกบาททุกสตางค์ แต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับผมไม่โกง และก่อนหน้านี้ใบอนุโมทนาบัตรที่มีปัญหาครับ ผมอ่ะ ขอแก้กับทางท่านว่าเพื่อความสบายใจของทางวัดทางวัดไม่สบายใจนะครับผมคือตัวซวยตอนนี้ครับ ทางวัดไม่สบายใจบอกว่าท่านอย่างนี้ เปลี่ยนชื่อใหม่เชษฐวุฒิวัชรคุณเพราะทางกฎหมายถูกไหมทางภาษีสรรพากร เชษฐวุฒิวัชรคุณและครอบครัวช่องส่องผีและเขียนกำกับว่า จะไม่นำ ใบอนุโมทนาบัตรนี้ไปใช้ประโยชน์ทางการลดหย่อนภาษีไม่ว่าใดๆก็ตามผมจะไปเซ็นชื่อวันจันทร์ แต่วันนี้ต้องมีด่วนเพราะผมเจอแบบนี้ครับ ผมจะต้องโอนทั้งหมดเนี่ยครับ เพราะว่ามันผิดวัตถุประสงค์ครับ นี่ส่วนหนึ่งนะ ที่ผมช้าต้องรอวันจันทร์เพราะว่าเอกสารทั้งหมดเนี่ยครับ เนี่ยครับ
เอกสารทั้งหมดประมาณสิบสามรีมนะครับ
เนี่ยครับ
แต่ผมสแกนไปแล้ว
เนี่ยครับมันสแกนมาหมดแล้วครับ นี่ตรวจสอบยังไงครับผมก็พร้อมเปิดเผยแล้วผมผมอัปเดตตลอดคืองี้ สิ่งที่ผมทำอ่ะช่องส่องผีไม่ใช่แค่รายการทีวีที่หากิน ผมเริ่ม ผมนึกบอกว่าผมอยากชวนมาคุยว่าทุกคนไม่รู้จัก แต่ละเนี้ยช่องส่องผีเกิดได้ไงยังไม่รู้หรอกทุกคนว่าช่องส่องผีมีข่าวอะไรอย่างงี้แต่ไม่รู้หรอกว่าผมทำช่องส่องผีจากหนังชื่อช่องส่องผีครับเพื่อนผมอาจารย์เจมส์นี่นะครับ เป็นเพื่อนนักเรียนด้วยกัน เป็นผู้อำนวยการสร้างหนังลงทุนแปดล้านแต่กรณีผมซื้อว่าแปดล้านเจ๊งแน่นอนผมพูดได้เลย ผมก็ไม่อยากให้เพื่อนเจ๊ง ผมเห็นเพื่อนมีกล้องส่องผีเดี๋ยวจะเคลียร์มีเพื่อนมีกล้องส่องผีผมก็เลยเอาถ้างั้น ผมเนี่ยเป็นเพื่อนกันผมไม่ทำ production ผมไม่คิดเลยเพราะผมจะเปลี่ยนแปลงทำ YouTube อยู่แล้วถ้างั้น ผมช่วยเพื่อนค่าตัวพิธีกรอะไรไม่คิดทำเพราะอยากช่วยทำไปทำมาทำรายการช่องส่องผี ช่องส่องผีจึงรวบรวมอาจารย์นี้เป็นที่ปรึกษาด้วยเพราะฉะนั้นทำให้เรามาเจอกันครับ ผมก็เลยทำรายการและรายการมันก็โตมาเรื่อยๆผมไม่ได้ตั้งใจเจตนาทำรายการเพื่อ มา เขาเรียกว่า มารับบริจาคแบบนี้รายการช่องส่องผีคือชีวิตของผมครับ มันไม่ใช่แค่รายการทีวีที่รายการทีวีอ่ะแต่มันคือชีวิตที่นำเสนอเรื่องบาปบุญคุณโทษ ว่ากันแบบว่าบิดเบือนประวัติศาสตร์ผมเข้าใจครับ ผมบอกเสมอถ้าเกิดคุณไปฟังตลอดทั้งเทปจะบอกว่าประวัติศาสตร์เป็นแบบนี้แบบเดิมแบบนี้ผมศึกษามาแต่สิ่งที่เราจะนำเสนอในมุมมองของเรา ขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษจริงๆที่มันไปกระทบความเชื่อส่วนคนอื่นส่วนบุคคลหรือของใครก็แล้วแต่ที่ไปกระทบกันผมบอกเสมอว่ามันคือความเชื่อส่วนบุคคล เพราะฉะนั้นแล้วผมบอกว่าของเก่าเป็นแบบนี้นะ แม้กระทั่งวัดกุฎีดาวผมก็บอกมันมีสามตำนานแบบนี้แบบนี้นะ ผมถึงบอกว่าเพจแอนตี้เขาเขาว่ากลับไม่แต่สิ่งหนึ่งที่คุณลืมดูว่า รายการช่องส่องผีสร้างอะไรบ้าง คนไม่ฆ่าตัวตาย คนถือศีลห้าผมบอกเลยว่าคนถือศีลห้าหรือคนมาสวดมนต์ ผมไม่ได้ถ่ายรายการนะครับผมพาคนไปสวดมนต์ ทุกวันอาทิตย์ เพราะชีวิตผมดีขึ้นจากการสวดมนต์เข้าวัดเข้าวาผมบอกมันไม่ใช่แค่รายการไง แต่ทำไมเรื่อยเหรียญขายครับ คำถามคือสื่อทุกสื่อเนี่ย ต้องมีสปอนเซอร์ไหมครับ ต้องใช้เงินไหมครับ ต้องใช้ปัจจัยไหมครับ เหรียญขายจริงๆอันไหนขายเราก็บอกว่าขาย ไม่เถียง แต่ที่บอกราคาแบบเป็นหมื่นสองเก้าเก้าครับ ใส่กล่องอย่างดีซื้อหนึ่งเหรียญเหมือนแถมสองเหรียญ แต่เขาไปปั่นกันเอง อาจารย์เจมส์ยังบอกเลยว่าอย่าซื้อนะตอนนี้ราคามันสูงเกินเพราะเขาเป็นกูรูด้านเหรียญ ถ้าเกิดคุณไม่รู้จักผมตัดสินไปแล้วผมผิดอะไรครับผมทำบุญไม่ได้ผมต้องโอนเงินคืนทั้งหมดเนี่ยครับ ถ้าวัดไม่รับนะ ผมไม่ได้กดดันใครทั้งสิ้นนะครับแต่มันเป็นผลกระทบที่ผมได้รับ จากเพจที่ไม่มีตัวตนแต่ผมมีลูกมีพ่อมีแม่วันนี้พ่อแม่ผมมาน้องผมก็มา มีครอบครัวเขาทุกคนเปิดหน้าหมด และคนก็ไปเอาข้อมูล ใดๆก็ตามไปเอาข้อมูลจาก มีความถูกได้เช็คข้อมูลความถูกต้องไหมฮะถามจริงผมคุณเสพคุณได้เช็คความถูกต้องของฐานข้อมูลไหม และคุณไปเอาข้อมูลจากคนที่ไม่ชอบผมอะเพจแอนตี้รายการบิดเบือนประวัติศาสตร์ ไม่ได้ตั้งใจทำรายการเพื่อที่จะรวบรวมหรือถวายไม่ได้ต้องการทำเพื่อบริจาคเงินน่ะแต่มารับปากเป็นเจ้าภาพกฐิน ผมไม่ได้เรียกอะไรว่าทุกคนต้องเท่านี้ประธานเท่านี้ไม่ครับสิบบาท คุณรู้ไหมคนสิ่งที่คนไม่รู้คือแต่ละใบที่ออกมาเนี่ย เศษสตางค์ก็มี สามสิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทสี่สิบเก้าบาทสิบบาทร้อยหนึ่งสองร้อยเก้าสิบเก้าแต่ละพวกนี้ครับเราได้ทำบุญใหญ่ร่วมกันถ้าไม่รวมกันผมบอกเสมอว่ารายการของผมเป็นตัวอย่างของความสามัคคีเล็กๆที่รวมกันทำบุญใหญ่ได้ยกตัวอย่างยกช่อฟ้า ยกช่อฟ้าวันเดียวหนึ่งล้านหนึ่งแสนครับ ทำไมผมทำได้เพราะว่าเขาเชื่อในตัวผมแต่ผมถูกทำลายด้วยใครก็ไม่รู้ไม่มีตัวตนผมเชื่อว่าทุกคนเห็นการเปลี่ยนแปลงของผมโปรดใช้สิ่งที่เห็นอย่าใช้ อะไรก็ไม่รู้ระดมด่าเพื่อมาตัดสินผม เพราะฉะนั้นแล้ว ผมบอกว่ามันไม่ใช่แค่รายการลองดูสิครับว่าวัดที่เราไป กฐินมีหมดยอดชัดเจนเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวบอกให้เลย ผมรายงานตลอดตามไทม์ไลน์ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Facebook ถูกไหมครับลองไปดูดีผมว่านักข่าวสืบได้นักข่าวทำได้เพราะนั้นไปดูไทม์ไลน์ผมอัปเดตตลอดอยู่แล้วและไปแต่ละที่ยอดไม่ใช่เงินผมผมไม่ได้อวดอ้างว่าเป็นใครก็ตามไม่ได้ว่ามีอิทธิพลไม่ได้ผลประโยชน์ส่วนตัว รายการผมบอกเรื่องบาปกรรมบาปบุญคุณโทษเอาไปบาทหนึ่งยังเป็นเปรตผมจะทำหรือไม่ถ้าผมทำผมไม่มีหน้ามาพูดหรอกผมหมดแล้วครับอยู่ก็หมดเชิญครับ
ครับก็สำหรับผมนะครับ ที่เราช้านิดนึงเนื่องจากว่า เมื่อวานนี้เพิ่งได้เอกสารของ statement นะครับส่วนหนึ่งนะครับก็ประมาณ สี่พัน หน้านะครับทั้ง สี่พัน หน้าเนี่ยผมกับผมอัพอยู่ใน Google Drive นะครับใครอยากจะดูนะครับสแกน คิว อาร์ Code ที่ผมแจกให้สื่อมวลชนทุกท่านรวมถึงท่านผู้ชมนะครับกัลยาณมิตรช่องส่องผีคนที่สงสัยในตัวของพี่บ๊วยนะครับว่ามันมีไหม เอาไปใช้ส่วนตัวอย่างไรนะครับดูได้เพราะว่า statement ในการโชว์เนี่ยมันโชว์ทั้งทางเข้าทางออกไปบัญชีไหนนะครับเบิกยอดเท่าไหร่อย่างกรณีวัดมโนภิรมย์เนี่ยพี่บ๊วยเบิกยอดล้านกว่านะแต่ว่าที่ที่วัดเนี่ยสรุปสุดท้ายมันสองล้านเศษแล้วก็มียอดล้านเศษเศษนะครับมันมีรายละเอียดแต่ว่าในกรณีสงสัยเนี่ยผมเปิดให้ดูเลยผมอยากให้รายการผมเป็นบรรทัดฐานของสังคมใครอยากทำเพื่อส่วนรวมคุณโชว์เลยคุณกล้าแก้ผ้าโชว์ไหมทำแบบเนี้ย
ใช่ โกง คำแต่ละคำเนี่ยโอ้โหผมบอกแล้วรายการนี้คือชีวิต ว่าโกงงี้ลวงโลกงี้ ไม่ต้องอะไรมากหรอกครับจินตนาการกับว่าคนคนนั้นมีใครก็ตามมาว่าคุณแบบเนี้ย แล้วว่าทุกสื่อ ว่าทุกเม้น คุณจะรู้สึกไงครับ ไม่ต้องห่วงผมจะลวงโลกนะครับ เพราะว่าสรรพากร จะรู้อยู่แล้วถ้าเงินเดือนเงินบัญชีใครก็ตามที่มี บัญชีสี่ร้อยครั้งต่อปี และสองล้านบาทต่อปี หรือปีหนึ่งเกินกว่า สามพัน ครั้ง แบงก์จะส่งข้อมูลนี้ไปสู่สรรพากรอยู่แล้ว ผมทราบครับ ผมก็เลยไม่ไม่ ส่วนใหญ่แล้วอะ คนที่เป็น ข้างหลังนี้นะครับมีครอบครัวช่องส่องผีผมมาด้วยลองถามเขาดูก็ได้ว่าสิ่งที่ผมทำเป็นยังไง และผมถูกทวงถามแบบนี้โดนหนักมากนะครับ ผมผิดอะไรหรือ เอาให้ตายเลยเหรอผมไม่มีที่ยืนเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องเป็ดคือ ผมนำเสนอเรื่องราวของ ผมอะพยายามพูดที่ไม่พูดอะไรเกินพุทธศาสนาผมก็ต้องอ่านเยอะขึ้นปฏิบัติตัวเปลี่ยนแปลงมากขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับการทำรายการผมบอกมันคือชีวิต เพราะฉะนั้น เขาบอกแล้วว่าเรื่องราวเนี่ยดวงจิตมันไม่จบเพียงแค่ความตายผมบอกแล้วว่าผีจะมีจริงหรือไม่ไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่กฎแห่งการมีจริงและหนึ่งดวงจิตไม่ได้จบเพียงแค่ความตายเรื่องประวัติศาสตร์ที่บางครั้งเนี่ยดูเหมือนเรา ไปถึงแบบโอ้โหอยุธยาแต่สุดท้ายแล้วเราจะภาคภูมิใจในความเป็นคนไทย ภูมิใจในสิ่งที่ บรรพบุรุษ บูรพกษัตริย์ท่านฝากทิ้งไว้ แล้วมาสะท้อนดูกับสิ่งตรงนี้มันเจออะไรบ้าง สิ่งหนึ่งนะครับ ที่ผมอ่านในเพจเพจหนึ่งที่เขาบอกว่า เราต้องเหยียบไอ้รายการเนี้ยรายการเนี้ยนะครับรายการเนี้ยให้มันแย่เพราะว่าคนท้วงติงก็ไปฟ้องเขาฟ้องจริงครับ คำถามคำว่าท้วงติงคืออะไรคุณเขียนอะไรก็พูดได้ครับเหมือนผัวกับเมียทะเลาะกันน่ะเขียนท้วงติงแต่ดูข้อความที่เขาเขียนคือ ช่วยหยุด รายการที่หลอกลวงประชาชนนี้สักทีหนึ่งนี่ท้วงติงเหรอครับ หยุดทำสื่อที่ท้วงที่หลอกลวงประชาชนทันทีท้วงติงเหรอครับงี้ผมฟ้องตายถูกไหมถูกไหมท้วงติงเหรอแต่พูดอะไรก็พูดได้เพราะฉะนั้นเราอะเอาคำพูดคนที่ไม่เห็นหน้า เป็นความคิดฝั่งตรงข้าม ผมอยากให้เป็นกรณีศึกษาเลยนะครับ เอาความคิดคนที่ไม่เห็นหน้าและแถมรู้ประกาศตนชัดเจนอยู่ฝั่งตรงข้ามแถมเรายังไปเสพข้อมูลเขาและตัดสินผมผิดอยู่แล้วครับ นี่คือคำว่าท้วงติงหยุดรายการที่หลอกลวงประชาชนท้วงติงของเขานะครับ เรนนี่ จะเห็นผีไม่เห็นผีผมไม่ได้ มาต้องการพิสูจน์และ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบต้นๆอีบ้างละ ด่า พ่อแม่บุพการีเขา เป็นน้องเราอะทำไงอะ ไม่เชื่อก็ไม่ต้องดูไม่เป็นไร